สวัสดีค่ะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่านะคะ เรื่องแรกก่อนเลยก็คือขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งนะ กับการเป็น global spokesperson ให้กับเกมมือถือ Meta City M ค่ะ พร้อมสโลแกนว่าคุณมีโอกาสได้เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าอาศัยอยู่ในเมืองเดียวกันกับลิซ่าด้วย เออ เป็นไงไปสุดไหมอันนี้เท่าที่แอดมินพอทราบมานะคะ มันเหมือนเป็นเกมแนวสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็แอดมินก็ค่อนข้างชอบอาจจะโหลดมาเล่นนะ ตอนนี้เขาเปิดตัว แล้วก็ที่เขาเลือกน้องของเราเนี่ยก็เพราะว่าน้องของเราเป็นศิลปินนะคะ ที่ครองใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการเพลงแล้วก็วงการแฟชั่น อีกทั้งยังมีบุคลิกที่น่ารัก character ที่อ่อนหวานแล้วก็โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับการเป็นตัวแทนของเกม Meta City M นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวัง ad ใหม่ๆ น่ารักน่ารักในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ พร้อมกับภาพสวยๆจาก ad โฆษณาตัวนี้กันได้เลย ทีนี้เมื่อ สามสี่ วันก่อนหน้านี้นะคะ น้องลิซ่าแล้วก็น้องมินนี่เองก็ได้ไปรับประทานอาหารไทยในประเทศเกาหลีด้วย ก็มีภาพน่ารักน่ารักที่ถ่ายคู่กันกับน้องมินนี่ออกมาให้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเพิ่มอีกค่ะ มีคนเห็นน้องกับผู้จัดการส่วนตัวเดินเข้าตึก วาย จี ไปเมื่อประมาณ สามสี่ วันก่อนนู้นนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้องไปคุยงานเพลง หรือว่าแวะไปหาเพื่อนๆพี่ๆ หรืออาจจะแค่เปลี่ยนบรรยากาศทานข้าวอะไรที่ตึกหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเมื่อวานหรือว่าเมื่อวานซืนอะไรประมาณนี้มีแฟนคลับเจอน้องแถวๆย่านซองซูดงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นย่านที่ถ่ายรูปขึ้น ไม่ว่ามุมไหนก็คือขึ้นกล้องมาก เพราะว่าเป็นย่านที่ผสมผสานความเก่ากับความใหม่เข้าด้วยกันนะคะ ที่เกาหลี ก็เลยไม่รู้ว่าน้องอาจจะไปพักผ่อนท่องเที่ยวถ่ายภาพสวยๆลงในคอลเลกชันส่วนตัวหรือไม่อย่างไร แล้วก็จากนั้นก็มีคนเห็นน้องหน้าตึก The Black Label ช่วงค่ำๆด้วยนะคะ ก็น่าจะมาคุยงานเพลงอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพราะจริงๆปีนี้ Blackpink น่าจะ comeback แล้ว แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าช่วงไหนนะทุกคน ใจก็คืออยากฟังเพลงใหม่ๆแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงเราก็คงต้องรออดทนกันต่อไปอีกสักนิดนึงนะ แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโบนัสของน้องลิซ่าเลยค่ะ เพราะดูแล้วน้องน่าจะมีเวลาพักผ่อนเต็มที่นะ ก่อนที่จะลุยทำงานอัลบั้ม comeback กับวงในปีนี้อย่างแน่นอนอ่ะยังไงคลิปนี้แอดมินก็เลยรวบรวมความเคลื่อนไหวนะคะ ในช่วงที่แอดเองก็ไม่ค่อยว่างมาสรุปความเคลื่อนไหวเอาไว้ในคลิปนี้ละกันนะ แล้วก็ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคืนนี้ฝันดีค่ะ